สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่บ่าวโจ้ อีสานออนซอน มื้อแรกที่มาหาเห็ดเผิ้งตับเต่าครับพี่น้อง มาฮอดกะพ้อเลยครับพี่น้อง แต่ว่ามันดอกบ่ทันใหญ่ครับ ดอกน้อยแฮงแซ่บครับพี่น้อง ฝนมันตกเซาใส่ใหม่ๆครับ เชื้อมันกำลังเพาะขึ้นนะครับ มาเบิ่งครับนี่ครับ นี่ โอ้ย ดอกน้อยๆอยู่พี่น้อง นี่ละ บ่ทันใหญ่ครับ แต่เป็นดอกใหญ่เนี่ย อุ้ย แกงแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ นี่น้อยหนึ่งครับ อันนี้เหยียบ <laughs> ย่างเหยียบ อุ้ย กะต่างามๆครับ ปีที่แล้วนี่พ้อกลุ่มเดียวเต็มกะต่าเลยครับพี่น้อง ก็เลยมาเบิ่งหม่องเก่าครับ พี่ ดอกหนึ่งอยู่พี่ครับ เอา โอ้ โอ้ มันเพิ่งออกครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่งออกเพราะว่าฝนตกใส่นะครับ ฝนตกใส่บัดนี้ ความชื้นยังบ่ทันถึงนะครับ นี่ครับ มาเบิ่งครับ อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ ถ้าผู้ใดบ่สังเกตสิบ่เห็นครับผม สีเขาสิคือจั่งใบไม้ครับ นี่ครับ นี่ บางคนบ่ฮู้ว่าเป็นเห็ดตับเต่า บ่รู้ว่ากินได้บ่ได้ ก็บ่กล้าเก็บนะครับ นี่ นี่คือเห็ดตับเต่าครับพี่น้อง พ่อแม่เฮาผู้เฒ่าผู้แก่มันพากินครับ ได้กินทุกปีครับผม แกงนี่สุดยอด น้ำมันสิออกหวานๆครับผม ไปหาต่อพี่น้อง เบิ่งทรงสิหลายอยู่ดอก เพราะว่าดินมันซุ่มๆครับ เบิ่งครับ นี่อยู่ดอกเดียวโคโลเลยพี่น้อง เบิ่งทีละกำลังงามพี่น้อง ป๊าด แล้วกำลังแกงแซ่บพี่น้องครับ อุ้ย พุ่นน่ะ เห็นดอกหนึ่งตั้งอยู่ข้างในครับพี่น้อง ไป มาเบิ่ง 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 ฮะ เนี่ย อู้ มาเบิ่ง มาเบิ่ง เนี่ย แม่นบ่นี่ อู้ย แม่นตัวนี้ เนี่ย อู้ บ่ทันแก่เด้นี่พี่น้อง นี่ละ นี่ ดอกบ่ทันใหญ่ครับ เดี๋ยว อุ้ย ถ้าบ่สังเกตอีหลีนี่บ่เห็นครับพี่น้อง ใบมันคือจั่งใบไม้เลยนี่ นี่ คล้ายๆกันเลยเห็นบ่นี่ บ่สังเกตอีหลีบ่เห็นครับ ไปหาต่อครับพี่น้อง เบิ่งทรงเป็นตาคืออยู่ดอกครับ ดินเนี่ย เห็นบ่ มันลี้อยู่ใต้ใบไม้เพีย เอ้ย ลี้อยู่ใต้โคนไม้ครับ เบิ่งนี่ล่ะ อุ้ย ถ้าบ่สังเกตอีหลีมันสิเห็นบ่ เบิ่งที่ล่ะพี่น้อง นี่ล่ะ โอ้ย ของมันหากินยากครับพี่น้อง ช่วงนี้นี่ ได้กินปีละเทื่อเนาะ นี่ ส่วนสิหาได้พี่น้อง อู้ย นี่น้อยจังซี่ละของแซ่บเลยครับนี่ อู้ ต้มซดน้ำหอมๆครับพี่น้อง ใส่ผักอีตู่ลาวครับ อู้ย ไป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 เลย อู้ย มาขึ้นที่ดอกเดียวโคโลเนาะบาด เอา มาเบิ่ง มาเบิ่งใกล้ โอ้ กำลังงามเลยพี่น้อง เบิ่งติล่ะ เห็ดเผิ้งของแท้แล้วครับผมนี่ ตับเต่าครับผม ออกอยู่ดอกเดียวโคโลเลยวะ โอ้ มีหมู่เลยตัวนี้ เอาพอได้เติมกันครับพี่น้อง นี่ละ ใกล้จะได้แกงแล้วครับนี่ ใกล้จะได้แกงแล้วครับ โอ้ย ออกบ่ทันหลายปานใดพี่น้อง โอ้ หาต่อก่อนครับ เห็ดบ่ได้ ยอดไม้ก็เอาครับผม นี่ละ เห็ดมันบ่ค่อยออกปานใดครับ ก็เลยหน่อไม้ออกพอดีครับพี่น้อง อันนี้มันกินได้เฮาก็เอานะครับเนาะ ของจากธรรมชาตินะครับ นี่ อันนี้หน่อไม้ หน่อไม้ลวกครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ละ กำลังแซ่บเลยครับนี่ นิดหน่อยจังซี่ละ อู้ย แกงแซ่บแฮงพี่น้อง เอาผสมกันไปละ ดีบ่ดีสิเอาไปแกงใส่เห็ดพุ้นละ นี่หน่อหนึ่งครับพี่น้อง หน่อนี่อยู่ในดินเลยตอนนี้ อู้ย นี่ละ หน่อนางดินที่เขาว่านี่ครับ นี่นะ ของแซ่บครับนี่ ต้องขุดจังซี่เด้อครับเด้อ ขุดเอาอยู่ในใต้พี่ครับเพีย เพีย อู้ ลงไปบุกลึกเลยครับพี่น้องครับ เพีย นี่ละ นี่ละหน่อนางดินครับพี่น้อง เขาเอาที่มันอยู่ใต้ดินครับ นี่หน่อไม้ลวก อู้ เพีย เพีย ขาวจุนพูนเลยพี่น้องข้างล่างเพีย เพีย เอา เบิ่งกัน สำรวจเบิ่งกัน อู้ แข็งๆ พี่ละ ไปตัดเอา อู้ แข็งปกเลยวะ เพีย อู้ ขาวจุนพูนพี่น้อง อันนี้แก่โพด เขาก็ไปตัดออกจังซี่เนาะ ได้จังซี่จัก 10 หน่อก็แกงแซ่บแล้วพี่น้อง แกงอิ่มแล้ว นี่นะ เอา เห็ดบ่ค่อยได้ปานใด เพิ่นออกครับ เอาหน่อไม้ไปแทนครับ ไป หาหน่อไม้ต่อเฮาบัดนี้ เห็ดบ่ทันได้ เดี๋ยว นี่ โอ้ย มันไม่แหง่ขึ้นอยู่ในนี่ครับ โอ้ แข็งโพด เอาอ่อนๆ ครับ พี่น้อง หาหน่อนี่แกงแซ่บ แกงอิ่มเลยครับนี่ครับ เอา ไปเติมกันครับ เห็ดบ่ได้เอาหน่อไม้เราไปกินครับ นี่ นี่ <coughs> เขาก็หักเอาที่มันหักได้พอครับ บ่ต้องไปเอาจำครับพี่น้อง ถ้ามันหักได้หม่องไหนแสดงว่าหม่องนั้นน่ะกินได้ฮอดหม่องนั้นครับ โอ้ย ดังเปาะเลยพี่น้อง นี่ ปาดเคิงก่อนครับ ปาดเคิงครับ เอา นี่ละ ใส่กะต่าได้พอดีครับพี่น้อง เปีย ยอดใหญ่ครับผม คุณน่ะ อู้ เบิ่งลำนี่ครับ อันนี้หักเอาเลยนี่ เปาะ โอ้ ได้ส่ำนี้ครับ มื้อนี้แข็งบ่แข็ง ลองเบิ่งกัน โอ้ กินได้ครับพี่น้อง กินได้ครับ นี่ ถ้ามันหักดังเปาะตรงนี้แสดงว่ามันอ่อนครับ เฮาเอาไปฝานเอาหม่องที่มันเป็นข้อออกแข็งๆ เฮาก็ปาดเอาอ่อนๆ สิครับ นี่ละ ไปต้ม กำลังขึ้นเลยครับนี่ นี่หักเอาก็ได้นี่ ฟังเสียงเด้อ หุ่น โป๊ะ อุ้ย หน่อไม้ธรรมชาติมันหอม หอมกลิ่นของธรรมชาติเลยอีหลีเลยพี่น้องเลย ไป จะได้เตรียมกะต่าละบาดนี่ ไปหาต่อ เอาพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ ผลงานมื้อนี้บ่ได้หยังหลายดอกพี่น้อง นี่ครับ เห็ดก็ได้ส่ำนี้ละ มันออกมาทันหลายครับ ที่ได้คือมีหน่อไม้ครับพี่น้อง นี่แหละ เห็ดบ่ได้เฮาก็เอาหน่อไม้ไปแกงนะครับ แล้วก็ได้เสริมมาหัวหนึ่งก็คือเป็นบัวบกโขดครับ นี่ก็สิเอาไปเฮ็ดยาครับพี่น้องเนาะ ฝานดองเหล้าแซ่บๆ ครับ นี่ อันนี้คือของแซ่บครับผม คือเก่าครับ เข้ามายามใดก็พ้อครับ ใบเปาะ ได้ไปถุงยางหนึ่งครับผม ไปกินกับป่นกับแจ่วครับพี่น้อง เอา มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็บางๆ ก็มาจอบเบิ่งเห็ดจังซี่แหละ ถ้ามันบ่ได้อิหยังเฮาก็บ่รู้ว่าสิเอาหยัง ก็อันไหนที่มันกินได้เฮาก็เอากลับไปกินครับ ไป โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวเห็ดออกบ่าวโจ้สิมาหาใหม่ครับพี่น้อง มาถ่ายให้เบิ่งงามๆ ครับ มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อน พอได้อยู่ได้กินครับ ไป กลับบ้านพอ